ความเมตตาคืออะไร ความเมตตาคือภาวะของจิตที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ และมีชีวิตที่ดีงาม โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง และไม่แบ่งแยกว่าเขาเป็นใคร ในหลักพระพุทธศาสนา ความเมตตาเรียกว่า เมตตา ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญมาก อยู่ในหมวดของพรหมวิหาร 4 ได้แก่ เมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา วางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา 1. ความหมายเชิงลึกของเมตตา คำว่า เมตตา มาจากคำว่า มิตร แปลว่า เพื่อน ดังนั้น เมตตาคือการมีใจแบบเพื่อนต่อสรรพชีวิตทั้งหลาย ไม่ใช่แค่ใจดีชั่วคราว ไม่ใช่แค่สงสาร ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือเมื่อสะดวก แต่คือเจตนาบริสุทธิ์ที่อยากให้เขามีความสุขจริง ๆ เมตตาเป็นพลังงานของจิตที่อ่อนโยน ไม่รุนแรง ไม่คิดทำร้าย ไม่คิดเอาเปรียบ ไม่คิดทำลาย 2. ความเมตตาไม่ใช่อะไร หลายคนเข้าใจผิดว่า เมตตาคือการยอมทุกอย่าง แต่ความเมตตาไม่ใช่การปล่อยปละละเลย ไม่ใช่การตามใจจนเสียหลัก ไม่ใช่ความอ่อนแอ เมตตาที่แท้จริงต้องประกอบด้วยปัญญา เช่น พ่อแม่ดุลูกด้วยความหวังดี นั่นคือเมตตา ครูสอนอย่างเข้มงวดเพื่อให้ศิษย์เติบโต นั่นคือเมตตา เราเตือนเพื่อนให้เลิกทำผิด นั่นคือเมตตา เมตตาไม่ใช่การทำให้คนอื่นสบายใจชั่วคราว แต่คือการทำให้เขาได้สิ่งที่ดีจริงๆ ในระยะยาว ระดับของเมตตา ระดับที่ 1 เมตตาต่อตนเอง หลายคนลืมเมตตาตัวเอง ด่าว่าตัวเอง โทษตัวเอง กดดันตัวเอง เมตตาต่อตนเองคือ ให้อภัยความผิดพลาด ดูแลสุขภาพกายใจ ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดรุนแรง ถ้าเราไม่เมตตาตัวเอง เราจะเมตตาคนอื่นได้ยาก ระดับที่ 2 เมตตาต่อคนที่เรารัก เช่น พ่อแม่ ลูก คู่ครอง เพื่อน การใส่ใจ การดูแล การให้กำลังใจ แต่ระดับนี้ยังง่าย เพราะเรารู้สึกผูกพัน ระดับที่ 3 เมตตาต่อคนทั่วไป คนแปลกหน้า คนร่วมงาน คนที่เราไม่รู้จัก เช่น ไม่เอาเปรียบ ไม่โกง ไม่ทำร้ายคำพูด ระดับที่ 4 เมตตาต่อคนที่ไม่ชอบเรา นี่คือบททดสอบสำคัญ เมตตาไม่ใช่การปล่อยให้เขาทำร้าย แต่คือการไม่เก็บความแค้น ไม่คิดอาฆาต ไม่หวังให้เขาพัง จิตที่มีเมตตาจะไม่เผาตัวเองด้วยความโกรธ 5. อานิสงส์ของเมตตา หรือผลดีของเมตตา ในพระพุทธศาสนากล่าวถึงอานิสงส์ของเมตตาไว้มากเช่น หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของเทวดา ศัตรูทำอันตรายได้ยาก จิตสงบง่าย ใบหน้าแจ่มใส เพราะเมตตาทำให้ใจเบา เมื่อใจเบา ชีวิตก็เบา เมตตากับสังคม ถ้าทุกคนมีเมตตา ความรุนแรงจะลดลง ความขัดแย้งจะน้อยลง ครอบครัวจะอบอุ่นขึ้น สังคมจะน่าอยู่ขึ้น เมตตาเป็นพื้นฐานของสันติภาพ ไม่ใช่แค่ระดับบุคคล แต่ระดับประเทศและโลก วิธีฝึกเมตตา 1. ฝึกคิดดี ตั้งใจอธิษฐานในใจว่า ขอให้เขามีความสุข เริ่มจากตัวเราเองก่อน 2. ฝึกพูดดี ใช้คำพูดที่สุภาพ ให้กำลังใจ ไม่ประชด ไม่ดูถูก 3. ฝึกทำดี ช่วยเหลือตามกำลัง ให้อภัย แบ่งปัน 4. แผ่เมตตาเป็นประจำ เช่น ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข ปราศจากทุกภัย การแผ่เมตตาเหมือนการส่งคลื่นพลังงานแห่งความปรารถนาดีออกไป 5. เมตตาคือพลังที่เปลี่ยนชีวิต คนที่มีเมตตาจะไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธง่ายๆ จะไม่ถูกความอิจฉากัดกิน จะไม่สะสมความแค้น เมตตาไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่เป็นเครื่องป้องกันใจ เมตตาคือความเข้มแข็งแบบอ่อนโยน คือพลังที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง แต่มีอำนาจมากที่สุด สรุป ความเมตตาคือความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ผูกใจด้วยความโกรธ เมตตาคือรากฐานของความสุข คือสะพานเชื่อมใจคน คือแสงสว่างที่ทำให้โลกไม่มืดมน เมื่อใดที่เรามีเมตตา เมื่อนั้นใจเราจะสงบ และเมื่อใจสงบ ชีวิตก็จะค่อยๆ งดงามขึ้นเอง